หลวงพ่อนวล ปริสุทโธ วัดประดิษฐาราม หรือวัดไสหร้า อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เกจิดังแห่งแดนปากใต้ ผู้ที่มีวาจาสิทธิ์ คำพูดของท่านล้วนเป็นจริงตามที่ท่านพูดเสมอ จนทำให้ผู้ที่มีความเคารพศรัทธาไม่กล้าทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทาง ท่านศึกษาวิชากับหลวงพ่อแดง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยก่อน และเกจิเก่งๆอีกหลายท่าน ท่านได้เมตตาดำเนินการก่อสร้างและพัฒนาวัด นำความเจริญมาสู่ชุมชนตลอดมาในทุกๆด้าน รวมทั้งด้านก่อตั้งโรงเรียนวัดประดิษฐาราม ก่อตั้งกองทุนพ่อท่านนวล ปริสุทโธ เพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนที่เรียนดี ความประพฤติเรียบร้อย แต่มีฐานะยากจน และยังนำมาเป็นทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรที่ศึกษาพระธรรมในสถาบันศาสนาทั้งในและต่างจังหวัด นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระเกจิอาจารย์และเจ้าพิธีระดับแถวหน้า ที่ได้รับความยอมรับและคร่ำหวอดอยู่กับพิธีปลุกเสกจตุคามรามเทพอีกด้วย และท่านยังได้รับกิจนิมนต์ในการประกอบศาสนพิธีในต่างจังหวัดอยู่เสมอ รวมทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างประเทศ วัตถุมงคลทุกรุ่นของท่านล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ เป็นที่ยอมรับของศิษยานุศิษย์และบุคคลทั่วไปที่ได้นำไปบูชาอย่างกว้างขวาง โดดเด่นทั้งความคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภ เมตตามหานิยม ผู้ที่นำไปบูชาต่างได้รับพลังแห่งพุทธคุณอยู่เสมอมา ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน นักปฏิบัติกรรมฐานที่เพียบพร้อมด้วยจริยวัตรอันงดงาม ปฏิบัติกิจของสงฆ์เป็นกิจวัตรอย่างสม่ำเสมอ ไม่เว้นแม้ยามเจ็บไข้ได้ป่วย จนเป็นที่เลื่องลือและเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสในหมู่ชาวบ้านญาติโยมแดนปากใต้เป็นอันมาก ท่านมรณภาพในวันที่ 11 พฤษภาคม 2555 สิริอายุ 89 ปี พรรษา 69 ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ